สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อสำคัญมากๆนะคะ คือคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าพุทธโอวาทก่อนปรินิพพานค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบันทึกคำสอนในช่วงเอ่อสามเดือนสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานเลยนะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ จะมาสกัดแก่นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับชีวิต ความไม่เที่ยง ความทุกข์ แล้วก็ทางพ้นทุกข์ที่พระองค์ทรงชี้แนะไว้ค่ะ เริ่มกันที่จุดสำคัญเลยคือตอนที่พระพุทธองค์ทรงตัดสินพระทัยปรงอายุสังขารที่ปาวาลเจดีย์ตอนนั้นท่านตรัสกับพระอานนท์ประมาณว่าเอ่อสิ่งทั้งหลายมันก็ต้องแตกดับไปเป็นธรรมดาเนอะมันชัดเจนเรื่องความไม่เที่ยงมากๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่ามีบันทึกไว้ด้วยนะครับว่า ก่อนหน้านั้นน่ะพระองค์เคยแสดงนิมิตโอภาส คือเหมือนเป็นสัญญาณบอกใบ้ว่าจริงๆแล้วท่านมีฤทธิ์มากพอจะอยู่ต่อได้นานเป็นกัปเลยนะ แสดงแบบนี้ตั้ง สิบหก ครั้งเนี่ยแต่ว่าเอ่อพระอานนท์ในตอนนั้นเหมือนกับว่าท่านไม่ได้เอะใจ หรือไม่ได้ทูลขอให้พระองค์อยู่ต่อนะครับ
โห ตั้ง สิบหก ครั้งเลยเหรอคะ แสดงว่าจริงๆ ทรงมีทางเลือก แต่พอตัดสินพระทัยแน่วแน่แล้วว่าจะปรินิพพานในอีก สาม เดือน ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาพอดี ตอนนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวใหญ่เลยแบบว่า โอ้โห เรื่องใหญ่จริงๆนะคะ
ใช่ครับ เกิดเหตุการณ์ใหญ่เลย ซึ่งเหตุผลที่ท่านตัดสินพระทัยตอนนั้น ก็เพราะทรงเห็นว่า พุทธบริษัทสี่คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาเนี่ยเข้มแข็งพอแล้ว สามารถที่จะสืบทอดพระศาสนาต่อไปได้แล้ว ก็เลยทรงเห็นว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะครับ
อืม ถึงแม้พระอานนท์จะเสียใจมากๆ พยายามทูลขอให้ทรงอยู่ต่อ แต่พระองค์ก็ยืนยันคำเดิมนะคะ ทรงเปรียบเทียบสังขารว่าเป็นเหมือนเกวียนเก่าๆที่ชำรุดแล้ว เราสละแล้วอะไรแบบนี้ก็ยิ่งย้ำเรื่องความไม่เที่ยงเข้าไปอีก แล้วหลังจากนั้น พระองค์ก็ทรงให้หลักการสำคัญกับภิกษุทั้งหลายเลยนะคะว่าเอ่อให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง อย่าไปยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ให้พึ่งตนเอง พึ่งธรรมะ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือไม่ได้ให้ยึดติดที่ตัวพระองค์ แต่ให้ยึดหลักธรรมกับการปฏิบัติของตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ คือหัวใจสำคัญที่ทรงเน้นย้ำต่อจากนั้นก็คือ เรื่องศีลสมาธิ ปัญญา นี่แหละครับ เป็นเหมือนกระบวนการฝึกจิตเลย ศีลก็คือความประพฤติดี เป็นพื้นฐาน พอมีศีลดี จิตก็จะเริ่มสงบ เกิดเป็นสมาธิขึ้นมาได้ง่าย แล้วพอจิตสงบ มีสมาธิเนี่ย ปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริง มันก็จะเกิดตามมาเอง ซึ่งปัญญานี้แหละครับที่จะไปจัดการกับกิเลสทำให้หลุดพ้นได้
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ทรงเน้นเรื่องอริยมรรคมีองค์แปดด้วยใช่ไหมคะ ว่าเป็นทางสายกลาง คือไม่ตึงไปไม่หย่อนไปไม่ใช่แบบสุขสบายสุดๆ หรือว่าทรมานตัวเองสุดๆ ทางสายกลางนี่มันเอ่อพอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะว่าคือยังไง
ครับ อริยมรรคมีองค์แปดก็คือแนวทางปฏิบัติ แปด อย่างที่มันสมดุลกันนะครับ ครอบคลุมหมดเลยทั้งความคิด การพูด การกระทำ การดำเนินชีวิต การฝึกจิต อย่างเช่น สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาสติ การระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ความเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่หรือความจริง สี่ ประการ โดยเฉพาะข้อ สอง คือสมุทัยที่ว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือตัณหานั่นเอง ไอ้ความอยากความทะยานอยากต่างๆ ทั้งอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากเป็นนั่นเป็นนี่ หรือไม่อยากเป็นแบบนี้แล้วอะไรแบบนี้ครับ รวมถึงการไปยึดมั่นผิดๆว่ามีตัวเราของเราจริง ๆ จังๆ หรืออัตตานุทิฏฐิ
พอพูดถึงตัณหา มีคำเปรียบเทียบที่เอ่อคมคายมากเลยนะคะ ที่พระองค์เปรียบเหมือนคนโดนยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ แต่แทนที่จะรีบถอนพิษ กลับมัวแต่ไปถามว่าใครยิงมาจากไหน หรือแบบมีไฟไหม้หัวแต่ไม่ยอมดับ ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า เออจริง การจัดการกับกิเลสตัณหาในใจเรานี่มันเรื่องด่วนจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ ต้องรีบจัดการเลย แล้วท่านก็ยังชี้ให้เห็นโทษของการไปยึดติดกับพวกวัตถุ ความสุขทางโลก หรือกามคุณต่างๆ หรือแม้แต่ความผูกพันในครอบครัว ทรัพย์สมบัติว่ามันเหมือนเชือกที่มัดเราไว้ ดูเหมือนหลวมๆแต่แก้โคตรยากเลย ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการได้สิ่งเหล่านั้นหรอกครับ แต่มันมาจากความสงบข้างในใจเรานี่แหละ การวิ่งตามกามกินเกียรติเนี่ย มีแต่จะทำให้ใจเร่าร้อนไม่สงบสักที
จริงด้วยค่ะทำให้นึกถึงพุทธภาษิตที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขขังเลยนะคะ ไม่มีความสุขใดจะยิ่งไปกว่าความสงบ คนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จจริง ๆ อาจจะไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม แต่คือคนที่มีใจสงบเยือกเย็นได้นี่เองเนาะ
สรุปได้เลยครับว่าพุทธโอวาทสุดท้ายนี้ คือการตอกย้ำแก่นแท้ของธรรมะเลยครับ เรื่องความไม่เที่ยง อนิจจัง ความเป็นทุกข์ ทุกขัง และความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อนัตตา ชี้ให้เห็นชัดๆว่า ทุกข์มันเกิดจากตัณหาความอยากความยึดมั่นของเรานี่แหละ และทางที่จะดับทุกข์ได้ก็คือการเดินตามทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดโดยมีธรรมะเป็นที่พึ่ง และพึ่งการปฏิบัติของตัวเองเป็นหลักครับ
แต่หลักการเหล่านี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เสมอเลย เหมือนเป็นเครื่องมือให้เรามารับมือกับความวุ่นวายใจต่างๆ ในชีวิตยุคนี้แล้วก็ค้นหาความสุขที่แท้จริงได้จริง ๆ นะคะ
ครับผม มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจอยากฝากให้ไปลองคิดตามกันดูนะครับ มีตอนหนึ่งพระองค์ตรัสถึงต้นตอของกามตัณหาหรือความอยากทางโลกเนี่ยว่าดูก่อนกาม เราเห็นต้นเขาของเจ้าแล้ว เจ้าเกิดจากความดำริ คือมันเกิดจากความคิดความนึกคิดของเรานี่เองแหละครับ น่าคิดนะครับว่าถ้าเราลองหัดสังเกตหรือรู้ทันความคิดของตัวเองที่มันผุดขึ้นมาก่อน ก่อนที่มันจะพัฒนาไปเป็นความอยากหรือตัณหาที่มันแรงๆขึ้นมาเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจ และก็รับมือกับต้นตอเล็กๆ ของความทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ลองไปพิจารณากันดูครับ